สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของการ collab ระหว่าง ROX กับ Demon Slayer หรือคิเมสึโนะไยบะนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะฮะผมต้องบอกก่อนนะครับว่าในคลิปนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงแค่กิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนั่นเองนะครับ ยังไม่มีวี่แววว่าจะเข้าเซิร์ฟ ซี นะ อันนี้ก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่าจะมีการเข้ามาเมื่อไหร่ แต่ผมคิดว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นกิจกรรมที่เป็นรูปแบบเดียวกันนะครับ เพราะว่าดูจากกิจกรรมที่ผ่านๆมาเนี่ยก็หลายๆกิจกรรมก็คือเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคิเมสึโนะไยบะ collab ROX นั่นเองนะครับ เข้ามาหน้าแรกจ้า นี่หน้าแรกก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้มันจะบอกเป็นหัวข้อหัวข้อว่าเฮ้ยถ้าเราอยากได้ชุดเนี่ยต้องไปทำอะไร เราอยากได้เหรียญเราไปทำอะไร เราอยากได้การ์ดไปทำอะไรนะครับ อยากได้ปากไปทำอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเหมือนหน้าแรกที่สรุปทุกอย่างว่าแต่ละอย่างหาจากไหนได้บ้างนะครับ อันแรกเนี่ยก็จะเป็น quest นะครับ ให้เราทำ quest ต่างๆ quest ทั่วไปแบบ login บ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยนะ ผมก็ทำเสร็จไปหลายอันแล้วนะครับข้างล่างนี้นะ ไปฟาร์มมอนไปตีมอนไปคุยกับ เอ็น พี ซี อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ quest ทั่วไปล่าบอสเหมือน Kingdom Pass ที่เราทำกันนั่นแหละ พอเราทำ quest ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะได้สิทธิ์ในการเอาไปเล่นกิจกรรมบิงโกนะครับ นี่เห็นไหมฮะ มันจะมีบาง quest ก็จะได้หนึ่งบาง quest ก็จะได้สิบอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็จะได้สิทธิ์ในการไปเล่นกิจกรรมบิงโกนั่นเองนะฮะ กิจกรรมบิงโกคืออะไร มาอันที่สองนะครับ อ่ะ กิจกรรมบิงโกก็คือ อ่า พอเราได้สิทธิ์แล้วเราก็จะมากดตรงนี้ครับ อ่า พอกดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะสุ่มขึ้นให้ครับ ขึ้นเป็นสีแดงๆแบบนี้ให้นะครับ ถ้าเราทำครบแถวหนึ่งเราก็จะได้ของตรงนี้ แนวนอนแนวตั้งได้หมดนะครับ แนวเฉียงก็ได้นะครับ เราก็จะได้ของรางวัลตรงรอบๆนี้ไปนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราทำเสร็จหลายๆรอบ มันก็จะมีของรางวัลตามรอบให้อีก จบรอบแรกคุณก็จะได้ตัวนี้ครับ ได้เป็นตั๋วม้านั่งนะฮะ แล้วก็ขวดเขียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า แล้วก็ได้เป็นของอัปเกรดขวดเขียว เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงว่าขวดเขียวทำอะไรนะครับ อ่า แล้วก็มีแบบพวกกรอบโปรไฟล์ขวดเขียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกอัปเกรดนะครับ แล้วก็ขวดเขียว ขวดเขียวจะมีทุกรอบที่จบบิงโกเลยนะครับ ครบ ห้า รอบคุณจะได้เลือกทรงผมนะครับ ซึ่งทรงผมในกิจกรรมนี้ก็จะมีทั้งทันจิโร่ เนซึโกะนะครับ แล้วก็เซนิสึนั่นเองนะครับ อ่า ครบ หก รอบได้อาวุธเงา ครบ เจ็ด รอบเนี่ยจะได้ส่วนหลังที่เป็นตัวกล่องเก็บเนซึโกะนั่นเองนะ เป็นแฟชั่นนะครับอันนี้นะฮะ ครบ แปด รอบก็จะได้เป็นของเกี่ยวกับตีบวกนะฮะ ครบเก้ารอบนะครับก็เป็นของออฟแมวนะครับและครบสิบรอบเนี่ยคุณก็จะได้เลือกชุดไปเลยหนึ่งชุดนะกิจกรรมนี้ก็จะมีชุดทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันนะครับก็มีทันจิโร่เนซึโกะเซนิสึแล้วก็อิโนสุเกะสี่ชุดนะครับแต่ว่าตัวละครผู้หญิงเนี่ยจะใส่ได้แค่ชุดของเนซึโกะเท่านั้นนะครับอ่าโอเคแล้วก็รอบที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยก็จะเป็นขวดเขียวเองนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมบิงโกถามว่าง่ายไหมก็เล่นง่ายอยู่นะครับไม่ยากทำ quest ต่างๆได้สิทธิ์ได้สิทธิ์ก็มาลงตรงนี้ลงตรงนี้เสร็จก็สุ่มลงช่องไหนให้มันจบรอบไปประมาณนั้นนะครับผมอ่ะรอบหนึ่งก็จะต้องใช้ยี่สิบห้าช่องนะฮะ ถัดมาอันที่สามนี่ฮะขวดเขียวที่ผมบอกนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือให้เราสะสมขวดเขียวครับถ้าเราสะสมขวดเขียวได้หนึ่งร้อยเราก็จะได้ของตรงนี้สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามขวดเขียวที่เราสะสมได้นะครับอ่ะขวดเขียวที่สะสมได้นะครับมันก็จะมีของดีๆที่เป็นของกิจกรรมอยู่อย่างเช่นตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตราโลโก้ของอนิเมะนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเอาไปแลกของได้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนะ แล้วก็จะมีพวกกรอบเพื่อนแถบเพื่อนอะไรพวกนี้นะครับอ่าแล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆครับเลื่อนมาเรื่อยๆที่ประมาณ อ่า สี่พัน แต้มนะครับ สี่พัน แต้มก็จะมีทรงผมให้อีกนะครับอ่าก็สามารถที่จะได้ทรงผมสองช่องทางแล้วนะเมื่อกี้ได้จากบิงโกใช่ไหมแล้วก็ได้จากการเก็บขวดเขียวครบ สี่พัน นะครับแล้วถ้าเราเก็บขวดเขียวนะครับมาถึง ห้าพัน ครับทุกคนทุกคนก็จะได้เลือกการ์ดฟ้าหนึ่งใบนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดทันจิโร่นะครับที่เพิ่มตีขนาดกลางและขนาดเล็กอย่างละ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับว่าจะเป็นการ์ดเซนิสึการ์ดอาวุธนะครับที่เพิ่ม Final Crit เก้าเปอร์เซ็นต์ Critical Damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรืออิโนสุเกะนะครับที่เพิ่ม Final M Pen สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเนซึโกะที่เพิ่ม Final P Pen สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะทั้งหมดนี้เป็นการ์ดที่ใส่ในช่องพิเศษได้นะครับเป็นการ์ด tier สองนั่นเองนะครับอ่าก็ตรงนี้ถ้าใครเก็บได้ถึง ห้าพัน ขวดเนี่ยคุณก็รับไปเลยการ์ดนะครับอ่าแล้วเก็บต่อไปอีกนะครับมันจะสิ้นสุดที่ หกพัน ขวดนะฮะ หกพัน ขวดเนี่ยคุณก็จะได้ชุดอีกหนึ่งตัวนะครับอ่าตอนนี้เราก็จะมีช่องทางที่ได้ชุดแล้วเนี่ยสองช่องทางนะครับตั้งแต่ดูมานะอ่านี่ก็คือกิจกรรมที่สามอ่าแล้วถามว่าขวดเขียวหายังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็จะได้จากตรงบิงโกตรงนี้ใช่ไหมอ่าจบหนึ่งรอบหรือว่าตามข้างๆเนี่ยมันก็จะมีนะครับแล้วก็อย่างต่อมานะครับก็คือเราจะสามารถฟาร์มขวดเขียวจาก monster โดยการเผาโอดินเนี่ยได้วันละหนึ่งร้อยขวดนะครับผมเป็นเวลาทั้งหมดเนี่ยสิบสามวันนะครับแล้วก็ได้จากการล่าบอสด้วยนะครับล่า เอ็ม วี พี ล่ามินิก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับและนอกจากนี้เนี่ยการฟาร์ม monster นะครับนอกจากจะได้ขวดเขียวแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆโชคดี เพื่อนๆจะได้ขวดเขียวแบบนี้ด้วยอ่าขวดเขียวแบบนี้เนี่ยก็คือสามารถเอามาเปิดใช้แล้วมันก็จะได้นะครับเป็นขวดแบบ ยี่สิบ อันหรือ สามสิบ อันหรือ สี่สิบ อันแบบล็อกมาให้เพื่อนๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้ดองโอดินไว้ถ้าเกิดคิดว่าเราจะทุ่มเทกับกิจกรรมนี้ดองกล่องโอดินไว้เยอะๆนะครับเราก็จะได้ขวดเขียวเองนะพอได้ขวดเขียวเยอะๆเราก็จะได้ของรางวัลข้างล่างตรงนี้ครับอันสุดท้ายนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นคล้ายๆกาชาแล้วกันนะเพราะว่าการหมุนกาชาตรงเนี้ยหนึ่งครั้งจะใช้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรฟ้านะครับแล้วก็สิบครั้งเนี่ยจะใช้ หนึ่งหมื่นพันห้าร้อย เพชรฟ้านะกาชาตรงนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันก็จะมีโควต้าของไอเทมแต่ละอย่างนะครับสมมุติว่าคุณเกลือมากๆได้แต่จอบเนี่ยคุณก็จะได้สูงสุดแค่ยี่สิบห้าอันเท่านั้นถ้าคุณออกจอบไปหมดยี่สิบห้าอันแล้วมันก็จะสุ่มอย่างอื่นที่เหลือให้นั่นเองนะครับทั้งหมดเนี่ยก็คือจะมีของรางวัลอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นนะครับก็คือหมุนแบบสิบครั้งสิบสองครั้งนั่นเองนะฮะอ่าคุณก็จะได้ของทั้งหมดไปนะซึ่งของที่ดีๆใน ตู้นี้หรือว่าตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเหรียญเพราะว่าเหรียญตัวเหรียญทันจิโร่เนี่ยสามารถเอาไปสุ่มตู้กาชาได้นะเดี๋ยวผมพาไปดูตู้กาชาด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกของอัปเกรดตีบวกออฟแมวด้วยนะครับอย่างอัปเกรดเนี่ยก็มีถึงขั้นห้าแล้วขั้นห้าก็คือได้สองชิ้นด้วยนะครับอ่าตีบวกก็เช่นเดียวกันนะตีบวกก็จะมีพวกหินกันแตกแล้วก็หินตี ทั่วๆไปนะครับแล้วก็ออฟแมวนะครับออฟแมวก็จะมีออฟพอนไปยันออฟกิฟเฟนเลยนะครับแล้วก็จะเป็นพวกท่าทางนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นท่าทางที่เอาไว้สำหรับถ่ายรูปเล่นกันนะครับอ่าก็จะมีท่าทางทั้งสี่ตัวละครของเรื่องคิเมสึโนะไยบะเลยครับ เฟี้ยว เท่ๆนะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ เอ่อใครที่จะสุ่มก็เก็บเพชรฟ้าไว้ก็ได้ครับดองเพชรฟ้าไว้หรือใครที่แบบเฮ้ยจะเติมเงินมาขายเพชรฟ้าผมว่าช่วงเวลานี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็คือสีหน้าของหน้ากิจกรรม อ่าตัว Demon Slayer นะครับแต่ว่ายังไม่หมดนะครับมันก็จะมีหน้าแรกของอย่างที่ผมบอกครับว่าไอตัวโลโก้อนิเมะเนี่ยมันก็จะสามารถเอามาแลกของได้นะของที่แลกได้เนี่ยก็จะมีหมวกหมูป่าของอิโนสุเกะนะครับแล้วก็ที่คาบนะบ้องไม้ไผ่ เนซึโกะหนึ่งรูนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยคุณก็ยังสามารถที่จะแลกชุดได้อีกนะฮะ เพราะฉะนั้นชุดเนี่ยทั้งหมดอ่ะมันจะได้สี่ตัวเลยนะเพราะว่าเราได้จากกิจกรรมบิงโกเราได้จากไอเก็บขวดเขียวแล้วตรงนี้แลกได้อีกสองเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าคุณทำได้ทั้งหมดเนี่ยคุณจะได้ชุดครบเซตเลยสี่ตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีทรงผมด้วยนะฮะซึ่งทรงผมก็มีทั้งได้จากบิงโกได้จากเก็บขวดเราก็ได้จากตรงนี้หมดสามทรงเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีพวกอาหารต่างๆให้แลกนะซึ่งก็เป็นอาหารที่เพิ่ม status ค่อนข้างดีแบบเพิ่ม max เลือด max เอช พี อะไรพวกนี้นะครับอ่ะต่อมานะครับคือเรื่องของการ์ดอ่ะ เรื่องของการ์ดเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆคนอยากได้อยู่แล้วต้องการอยู่แล้วเพราะว่า มันเสริมให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวละครเรา damage เพิ่มขึ้นมหาศาลเลยครับการ์ดในเซตนะมันก็จะมาอยู่ในตู้ของนี่ฮะตู้คิเมสึโนะไยบะนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ไอเหรียญทันจิโร่เนี่ยแหละ ในการหมุนอ่าในการหมุนเนี่ยเราจะใช้เหรียญทันจิโร่นะครับหนึ่งเหรียญหมุนได้หนึ่งครั้งสิบเหรียญสิบครั้งนะครับ ในตู้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการ์ดทองนะครับโหดสุดเนี่ยก็จะเป็นการ์ดของทันจิโร่นะฮะอิโนคามิ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม Final P Damage กับ Final M Damage นะครับ อย่างละ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเรียกเจ้าทันจิโร่ออกมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารูปแบบมันจะเป็นยังไงนะครับ เวลาออกมานะ แต่โอกาสที่จะออกเนี่ยแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อืม การ์ดนี้เหมือนการ์ดเหนียนแหละนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดแปด เนี่ยก็จะเป็นการ์ดทองในระดับต่อมา ก็จะมีทั้งทันจิโร่นะครับ มีเซนิสึนะครับ อิโนสุเกะ แล้วก็เนซึโกะ ใน rate ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การ์ดฟ้านะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วที่เหลือล่ะ อีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปไหนนะครับ นี่ฮะทุกคน โอ้โห เกมดีที่เรารักไงล่ะ ก็ประกอบไปด้วยพวกเบ็ดอัตโนมัตินะฮะ จอบอลลอยนะครับ ใบธาตุต่างๆ ยาเยอะอะไรทั้งหลายนะครับ นี่คือ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่เราจะมาเกลือกันนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าผมสุ่มใน stream เนี่ย ทีเดียวการ์ดทองมาทุกคนนี่ เออ คือแบบอันนี้งงมาก อันนี้แอบขิงหนึ่งด้วยอ่ะนะครับ ก็ได้การ์ดทองมาใบหนึ่งนะครับ ทีนี้พอเพื่อนๆมาดูตรงนี้แล้ว อยากรู้แล้วว่าเหรียญเนี่ยหายังไงนะครับ ช่องทางแรกที่คุณจะได้เหรียญนะครับ เติมเงิน อ่า เติมเงินเนี่ยแพ็คเล็กเนี่ยประมาณตีไปสักประมาณ สามร้อย บาทนะครับ สามร้อย บาทเนี่ยคุณจะได้หนึ่งเหรียญนะครับ กับตราของคิเมสึโนะไยบะเนี่ยห้าอัน วันหนึ่งเนี่ยคุณซื้อได้สิบ สิบครั้งเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจแบบ สิบ ครั้งอยู่นะครับ สิบ ครั้งเนี่ยก็คือตีไปสัก สามพัน กว่าบาทนะครับ แล้วกิจกรรมมีทั้งหมด สิบสาม วัน อ่า ถ้าเกิดคุณจะซื้อแบบเป็นต่านเปเงินทุกวันวันละ สามพัน สามพัน เป็นเวลา สิบสาม วัน ก็ทำได้ คุณก็จะได้เหรียญสุ่มทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ มาสุ่มกันเลยตรงนี้นะครับ อ่า นี่ก็คือช่องทางแรกที่เราจะได้เหรียญ ช่องทางที่สองก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปนะครับ ก็คือตรงนี้ อ่า ก็จะได้อีก สิบ เหรียญ แต่ตรงนี้ สิบ เหรียญแล้วหมดเลยไง แล้วก็ช่องทางที่สามครับ สำหรับสายฟรีนี่เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเพราะว่า เอ่อ ผมทำไปแล้วนะครับในสตรีมมิ่งนะฮะ ก็นี่ครับ ปึ๊บ นี่ อันนี้เลย อันนี้คือตอนที่ผม stream นะครับ คือเอาง่ายๆว่าพอกิจกรรม Demon Slayer มาปุ๊บเนี่ย หลังจากเราทำ quest board ครบ สิบ quest เนี่ย มันจะมี quest พิเศษมาให้แบบนี้ อ่า เป็น quest พิเศษ เป็น quest กิจกรรม เราสามารถทำตอนไหนก็ได้ของวันนั้นนะครับ ซึ่งมันจะให้เป็นตัวใบข้ามบอร์ดด้วยนะครับ พอเรารับมาแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นมินิเกมได้เลยนะครับ อ่ะ รอ ทีมผมเนี่ยนะเห็นไหมมันจะมี quest อยู่อันหนึ่งครับ อ่าแล้วเราก็เข้ามาคุยครับกดปุ๊บเข้ามาคุยได้เลยนะ ก็จะ warp ไปให้ครับ แล้วก็จะเป็นการเข้าสู่การเล่นมินิเกมของ Demon Slayer นั่นเองนะครับนี่ ก็คือเอาง่ายๆเอาตัวรอดให้ได้นะครับมันจะมีเวลาให้สิบห้านาทีแล้วก็จะมี monster ออกมาไล่ตีเราอยู่ในนี้นะครับอย่างเนี้ย wave แรกมาแล้วนะแล้วด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะมีตัวละครในเรื่อง collab ต่างๆให้ใช้อ่ามันก็จะออกมาช่วยโจมตีเราแต่ละตัวความสามารถก็จะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างอันนี้ผมเรียกอิโนสึเกะออกมาใช่ไหมอ่าตัวผมอันเนี้ยที่ผมวิ่งหนีเพราะว่าตัวผมไม่ค่อยเก่งนะครับคือถ้าเกิดว่าตายปุ๊บเนี่ยกิจกรรมตรงนี้จะจบทันทีแล้วไม่มีโอกาสแก้ตัวในวันนั้นๆแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าตัวเราบางตัวเราไม่หนามากก็พยายามวิ่งหนีถ้าใครคิดว่าเราแรงเรายืนตีมอนไปเลยก็ได้ ครับอ่าแต่ว่าใน stream เนี่ยผมเล่นแบบวิ่งหนีเพราะตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเปราะบางนะครับอ่าแล้วมันก็จะมีตัวอสูรออกมาด้วยนะเห็นไหมจะมีอสูรออกมาวิ่งไล่นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมือนว่าตัวเราเนี่ยจะตีไม่เข้าแต่ว่าเราจะต้องใช้อ่านักล่าอสูรตรงนี้ที่ cooldown อยู่เนี่ยมาปราบอสูรตรงนี้นั่นเองครับประมาณนี้อ่ะอันนี้ผมก็เล่นไปได้ประมาณแปด wave นะฮะมันจะมี wave บอกข้างบนด้วยเนาะอ่ะ ไปเนี่ยเห็นไหมตัวผมยิงไม่เข้านี่ผมทดลองยิงดูนะ เราต้องใช้เนี่ยต้องใช้นักล่าอสูรตีปั๊บเนี่ยเห็นไหมก็จะตายไปนะครับแล้วก็ออกไปเรื่อยๆตาม wave นะครับ อ่ะนี่ แต่ละตัวก็ skill ก็จะแตกต่างกันมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ผมน่าจะใกล้ตายแล้วผมได้ประมาณแปด wave นะครับ อันนี้พวกมอนธรรมดายิงได้อยู่นะครับแต่ว่าอสูรเนี่ยไม่ได้นะ ประมาณนี้ ปึ๊บอ่ะพอจบปุ๊บเนี่ย อันนี้ผมเล่นแบบกากๆเลยนะครับได้ rank C นะครับได้ rank C ก็คือเอาตัวรอดได้แค่แบบประมาณสี่นาทีเท่านั้นนะเออก็ได้ตัวเหรียญที่เป็น โลโก้อนิเมะมาสิบเก้าอันนะครับแล้วก็ สุ่มกาชามาหนึ่งอันนะครับจริงๆผมคิดว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเล่นไปจนแบบจบเวลาได้หรือเล่นให้มันได้ rank สูงกว่านี้อาจจะได้เหรียญมากกว่านี้ก็ได้ต่อหนึ่งวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสายฟรีก็มีความหวังตรงนี้อยู่นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเหรียญที่ได้มาตรงนี้เราก็อยากจะเอาไปขายครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าราคามันดีคนอ่าเพราะราคาเหรียญเนี่ยมันค่อนข้างโอเค นะกิจกรรมนี้เนี่ยของต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาขายลงตลาดกลางได้นะครับอย่างราคาเหรียญเนี่ย เก้าหมื่น ต่อหนึ่งเหรียญครับราคา เก้าหมื่น ถ้าคุณไม่อยากสุ่มคุณคิดว่าสุ่มไปก็ไม่ได้ได้แต่เกลืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถนำมาขายตรงนี้ได้นะครับ นะรวมถึงเหรียญตรงนี้ด้วยนะครับ คุณก็สามารถเอามาขายได้ในราคาพันกว่า อันนี้ก็ไม่แพงมากเพราะว่ามันเอาไว้แลกแค่อาหารกับแฟชั่นนะครับอ่าแล้วก็จะมีตัวขวดเขียวเนี่ยขายด้วย ถ้าคุณดองโอดินเยอะๆนะครับ แล้วคุณฟาร์มขวดเขียวตรงนี้ได้เนี่ย มันก็เอามาขายได้หรือคุณจะเอาไปใช้เองก็ได้นะครับ ก็จะมีหลักๆสามอย่างที่ขายนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกการ์ดต่างๆที่ขายได้ การ์ดต่างๆที่ขายได้ตรงนี้นะครับ คุณจะต้องสุ่มได้จากตู้เท่านั้นนะครับ ถึงจะไม่ติดล็อกนะฮะราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่หนึ่งล้านสามนะครับ ทุกใบเลยนะ ใบจะเริ่มต้นที่หนึ่งสามนะฮะ โอเคฮะ กิจกรรมก็น่าจะประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ย ส่วนตัวผมว่ากิจกรรมในหน้าพวกนี้นะครับ โอเคอยู่ หลายๆคนสามารถที่จะเข้าร่วมได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ยากเกินไป แต่ว่าการจะทำไอ้แต้มเขียวให้มันได้ ห้าพัน หรือ หกพัน เนี่ยอาจจะต้องมีการดองโอดินบ้าง หรือว่าซื้อขวดเขียวเพิ่มบ้างนะครับ สิ่งเดียวที่รู้สึกว่ามันแย่มากของกิจกรรมนี้คือ ตู้ <laughs> ที่ rate มันค่อนข้างที่จะโหดนะครับ rate มัน ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดแปด แล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆตรงเนี้ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในความคิดผมเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ควรจะใส่อะไรแบบนี้มา คือถ้าจะใส่มาอย่างน้อย ถ้าให้ผมคิดเนี่ยผมอยากให้มันเป็นแบบเศษก็ได้นะ เออเศษการ์ดอะไรอย่างเงี้ย สะสมครบ ยี่สิบ ใบ สามสิบ ใบ แล้วก็มาแลกการ์ดได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังดูโอเคกว่า แล้วดูแบบมีความเป็นไปได้ที่จะได้การ์ดมากกว่า เออ แต่พอ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เหมือนเขาคิดอะไรไม่ออกก็เลยใส่พวกนี้มา มันก็เลยดูแบบ โหดร้ายมาก แล้วการที่เราจะได้เหรียญหนึ่งอ่ะ ก็มีต้องเติมเงินละสามร้อย เหรียญละสามร้อย ไม่ก็ไปเล่นกิจกรรมก็ได้วันละครั้ง ครั้งวันหนึ่งก็อาจจะได้สักสามเหรียญหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ต้องลองดูนะครับว่าเล่นแล้วเนี่ยเราจะได้กี่เหรียญครับ โอเค ลืม ลืมไป ลืมให้ดูชุดไง เออ เราพูดกันมาตั้งนาน เราลืมให้ดูชุดว่าเวลาใส่แล้วมันเป็นยังไงนะ อ่ะ ตัวผู้หญิงนะครับ จะใส่พวกชุดของพวกทันจิโร่อะไรพวกนี้ไม่ได้ จะใส่ได้แต่เนซึโกะนะครับ เนซึโกะเนี่ยเขาก็จะมีทั้งชุดนะครับ ทรงผมนะครับ แล้วก็ตัวปากนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ส่วนอื่นเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับ ตัวกระเป๋าเนี่ยก็ใส่ไม่ได้นะครับ กระเป๋าทันจิโร่นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน ไอ ดี ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าถ้าเป็นตัวผู้ชายเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ ตอนนี้เนี่ยระหว่างดูเพื่อนๆมีความคิดเห็นไงเกี่ยวกับตัว collab กับคิเมสึโนะไยบะเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่าเออเราก็อยากรู้ไงมุมมองต่างๆนะครับ นี่หน้าแรกเห็นไหมเปลี่ยนเป็นแบบ X กับไยบะเรียบร้อยแล้วนะ กดเข้ามาเลยจ้า นี่ปึ๊บตัวผู้ชายอ่ะเดี๋ยวพามาดูครับ คือรอบนี้เนี่ยชุดผู้ชายจะเยอะกว่าของผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงจะมีแค่นั้นแหละมีแค่ปาก ชุดแล้วก็ทรงผมนะของผู้ชายนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอันแรกเลยนะครับ ก็จะมีหมวกอิโนสุเกะอ่าแล้วก็ชุดนะครับ ชุดเนี่ยก็จะเป็นชุดตัวนี้ นี่ปั๊บนี่เฟี้ยวๆนะครับแล้วก็จะมีหลัง นะครับหลังเนี่ยก็จะเป็นหลังกระเป๋าอันนี้ตัวผู้ชายก็จะใส่ได้แต่ตัวผู้หญิงใส่ไม่ได้นะเออ นะครับแล้วเอ่อ ถอดหมวกก่อนนะครับถอดหมวก อ่ะ แล้วก็จะมีทรงผมนะครับทรงทันจิโร่นี่ทันจิโร่ประมาณนี้ ว่าเอาที่คาดผมออกแล้วกันนะ เอาไปก่อนแล้วกันเออทันจิโร่นะครับแล้วก็ชุดของเขานะครับชุด ปึ๊บนี่พระเอกของเรานะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือชุดเซนิสึนะครับกับทรงผมเขานั่นเอง ซึ่งพวกทรงผมของ collab เนี่ยจะเปลี่ยนสีไม่ได้นะ ก็จะเป็นตามนั้นเลยนะครับประมาณนี้นะไม่มีสัตว์ขี่ไม่มีบอสนะครับไม่มีสัตว์ขี่บอสไม่มีสัตว์เลี้ยงนะฮะหลักๆของแฟชั่นก็จะมีแค่ชุดทรงอะไรพวกนี้ นะโอเคครับก็ ทั้งหมดหมดแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมยายบะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือเตรียมเงิน <laughs> แล้วก็เตรียมโอดินอะไรพวกนี้ไว้นะครับใครที่เป็นสายฟรีก็ถ้าอยากร่วมกิจกรรมนี้ก็เตรียมพวกเพชรฟ้าอะไรพวกนี้ไว้ด้วยก็ดีเพราะมันจะมีให้สุ่มนะแต่ลองตัดสินใจกันดูอีกแล้วกันนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ